สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับโอ้โหวันนี้สุดยอดเลยครับเรามาตกหมึกกันนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าผลงานของพวกเรานะครับ ได้เยอะขนาดไหนนะครับนี่ครับโอ้มาแล้วนี่เลยนะครับ
โอ้ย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 
นี่เลยนะครับหมึกหอมครับ นี่ใครเคยเห็นหรือเปล่าครับหมึกหอมครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมึกเป็นหนวดที่มันใช้โจมตีนะครับใช้จับเหยื่อนะตัวนี้นะครับนี่ครับแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ
แต่ละแต่ละ
นี่
เลยไปไกลสุดแค่
ลองนั่งปุ๊บมันจะเมืองมันจะออก
หมึก หอมในเนื้อจะหวานมากนะครับ ถ้าแบบสดๆแบบนี้ตัวใสๆนะฮะโอ้โห
ต้องนอน ต้องนอน
กินดิบๆได้เลยนะครับ กับแบบซาซิมินะฮะหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแบบนี้สุดยอดนะครับ
อันนี้หอมมือมาครับ
แล้วเมื่อกี้ใครพกยาหมองมา
กวน ไอ้ take out take your mouth.
Cannot put them back.
<laughs> No, get back. We are
พูดได้ครับ
eating นะครับ ไปดูอีกนะครับโอ้นี่ครับตัวนึงครับ ว้าวนี่มาแล้วครับ
แล้วไกด์
อันนี้
แบบนี้เลยนะครับโอ้ที่นี่คือเกาะทะลุทัวร์นะครับจันทิมารีสอร์ทนะครับทุกค่ำคืนนะฮะมีการตกหมึก
นี่กินยาก่อนมาแล้วเปล่า
ก็ยังมึนอยู่ครับ
แบบนี้นะครับสนุกสนุกแบบนี้นะฮะ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับสำหรับ กิจกรรมแบบนี้กิจกรรมดีๆของเกาะทะลุทัวร์นะครับจันทิมารีสอร์ทนะครับแบบนี้เลยนะครับ
ธรรมดาครับ
ก็หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับ ความสนุกสนานนะครับในการตกหมึกนะฮะ
เคยติด เรือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ้าใครอยากจะมานะครับเชิญนะครับช่วงนี้หมึกกำลังเข้าเลยนะตัวใหญ่มากนะครับ
เรือนานๆเนี่ยลงเนี่ยติดอยู่บนเรือ12 ชั่วโมง
เป็นหมึกหอมนะฮะแบบนี้เลยนะครับ
เรือใหญ่ติดอยู่บนเรือ12 ชั่วโมง ข้าวก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี
น่ากินจังเลยครับ
ครับเป็นเรือทัวร์นี่แหละครับ
นี่เลยครับ ตัวอีกนะครับ
ติดตั้งแต่หลังเที่ยง
ตัวนี้ตัวใหญ่หรือเปล่าดูครับ
ตั้งแต่เที่ยงเลยครับเที่ยงถึงตี 2ต้องคอยวิทน้ำเรือผม
เอาแบบนี้เลยนะครับโอ้แล้วจับนี้ดีกว่า
อาเจียนสองรอบ บอกว่าผมถึงบอกว่า
นี่เลยครับ
อาเจียนเนี่ยอาเจียนข้างเรือเป็นเรื่องปกติมากทุกคนเป็นกันได้ครับ
นี่ไม่ใช่ตัวเก่านะตัวใหม่นะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับ
เพราะว่า อยู่บนบกเนี้ย
หมึกนะฮะ
ผมเชื่อได้เลยเพราะพี่กลับไปถึงที่รีสอร์ทนะพี่อาเจียน
โอ้ ยอดเลยครับ SunitJo Travel นะครับนี่ครับมาเที่ยวกันได้เลยครับแบบนี้นะครับ
น้ำอยู่ก็ ขับรถกลับบ้านไปเดี๋ยวผมต้องมายกเยกยกเยกห้องน้ำเลย อยู่ติดเพชรเกษมข้างนอกครับขับเข้ามานี่ประมาณ
หรือนานยังมีวะ
ที่บอกว่าผมเห็นตั้งแต่รีสอร์ท
ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ
อ๋อ
เอาแบบนี้เลยครับโอ้นี่ครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับเป็นหมึกหอมทั้งหมดเลยนะครับไม่มีหมึกหลอดเลยนะครับเป็นหมึกหอมทั้งหมดเลยครับ สุดยอด
จะลงไปชนะจะลงนะครับ จะลงนะครับ
เดี๋ยวให้พี่เขานอนเขานอนเขานอน
จะลง
อู้ตัวนี้ยังเป็นๆอยู่ครับ ตัวนี้ยังเป็นๆอยู่เลยครับนี่แบบนี้เลยครับ
เรา น้ำไม่ได้เลย
แบบนี้เลยฮะ
ต่อบ้านบ้านผม
โอเคนะครับ โอ้ครับมีบางคนอาจจะเมาเรือนิดนึงนะครับ นี่ครับ ประมาณ 2 กิโลได้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับเกาะทะลุทัวร์จันทิมารีสอร์ทครับสวัสดีครับบ๊ายบาย